สวัสดีจ้าพี่น้องป้าทัชสิมากินแซ่บกินนัวให้เบิ่งกับคุณยายมาเดี๋ยวอันนี้คุณยายมาดม่านด่าจ้ะสวัสดีพี่น้องนะคุณยาย <laughs> สวัสดีนะแม่
สวัสดีจ้า มาเริ่มมากินตำบักฮง
ตำบักฮง
ผักกาดในสวนปลอดสารพิษ
ทอด ทอดดากไก่ปันแล้วกินจ้ะ โอ้ยเมื่อยพอสิได้กินพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล่นขึ้นแรงล่นอยู่ทั้งเฮือน มื้อนี้มากินทั้งใต้จ้ะ อีตนยายมาแล้วขึ้นไป ก็ได้ก็คั่วกันแล้วดอกเลยเคยมากก็จะเฮ็ดคั่วมันแล้วดอก มื้อแรงอยู่เขาจะมาหับบ่หรือสิให้เฮาไปส่ง
น้ำให้มามันสุกเลยน้ำ
เออจะเอาเงินไปกดเงินให้อยู่
อืมแม่ก็มีหรอก
ก็เลย มาเลยพี่น้องเด้อ อืมมันทำยังไงจ้ะ อืม
ผักก็ฉีดบ้านฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ยใส่แต่ฝุ่นขี้งัว
ผักปลอดสารพิษจ้ะ กินวิวข้างใต้หมดเลยเมื่อยพี่น้อง เจ้าถุงโอโมออกถุงโอโมเฮาคือ เดี๋ยวถุงอันอันนี้เขาจะเปลี่ยน เทลงท่อระบายน้ำให้มันลื่นออก มาแล้วพี่น้องเด้อแซ่บ
มันสิออกบ่กันตัวมันใหญ่
มามาพี่น้องมาอืม อืม
เอา ว่าสิปิดน้ำลืม
อืม
ไปปิดน้ำก่อน ลืมเดี๋ยวตัวนี้
บ้านคุณพ่อ เราลืมปิดน้ำจ้ะ คุณยาย ปิดน้ำใดแล้วก็ยันใดใหม่ เอาเปิดใดน้ำฮดสวน แซ่บพี่น้องมา ดาบไก่ แซ่บ คืออันเพื่อที่เอาอัน ซีอิ๊วแบบซีอิ๊วขาวของเจ้าซีอิ๊วดำเมื่อ ของเจ้า มันจะเงินเจ้า เขาลือเอาขึ้นเบิดหรอบ่
คือเอาแต่ผักอันนั้นหญ้าคือเป็นเอาขึ้น
แซ่บๆพี่น้องมา อ๋อนั่นพี่น้องเนี่ยของพี่น้องมากินเนี่ย
มาเด้อ
กินยังกระแซ่บพี่น้องข่อย ผักปลอดสารพิษคุณยายปลูก ม่วนคำใหญ่ๆ ป่นป่านะจ๊ะ
ต้นปลาเค็งไว้อยู่มาบ่ได้เอามาเอาไปให้กอก อืมกินอยู่บ่
ว่ามาถอดน่องไก่ ตบน่องไก่นะ ไม่อยากกินบ่แม่ คือบอกเกลือเบ่ ตอนไหนหนึ่งติ๊กถั่วอยู่ ให้กินได้กับข้าวก็ไม่ในตู้ ว่าเพิ่งลูกจ้ะ ข้าวบ่เอาเมื่อบ่
ว่ายังบ่ได้กิน
ไม่เคยให้กินนะคะ ข้าวกินข้าวปลาแดกตอน
บ่ให้หมาต้มให้หมา มากินก็เมื่อตัว แล้วก็สิอยู่
เอาไว้ทั้งโต๊ะอีกแล้วเอาไว้หันละเจ้าเบิร์ดจะมาเอา
อืมบ่ได้กินหรอก ก็ต้มให้หมาแล้วเนาะ
ไม่นอนคืออาหารมันนะ เบื่อคืออาหารคืออะไรอาหารเม็ด
อืม มันเครียดบ่
หืม
มันเครียดบ่
เนี่ยมันตัวเนี้ยมันอ้วนนะลำไส้มันสิบดี เขาว่าบ่ให้กินอาหารคน ว่าพื้นหมาบ่ให้กินอาหารคน หมาหน่อย ลำไส้มันอักเสบ
ไอ้แตงเบิ่งอยู่บ่เนี่ย
หืม
ไอ้แตงเบิ่งอยู่บ่
เบิ้ง ห้องแตงโมเลยห้องลูกจ้าซ้ายเจ้าหน่อยไหม
มาเด้อแตงโมเด้อมากินข้าว
เมื่อกี้ข้างเบิ้งตลอดเบิ้งหน่อยห้องไหม
ไอ้กิ๊กมาเด้อผัก
ลูกควายเจ้ากับเบิ้งเด้อ เป็นนอน มึงงาเจ้าว่าพื้นเจ้า
ผักเห็นบ่งามมาเด้อหนู มาใบโพด บอกว่าสิลบไปหันก็บ่รู้เอาบ่เอา ผักปลอดสารมิตรเลมอนเด้อ
อืม ก็ ปนกบเหมือนได้เนาะ
อืม
สุบินปนแซ่บๆปนให้กินได้แบบน่ะ ไปจะโอ้ยย่องจะเลยแม่ <laughs> ปนแบบไอ้กี้ปนมันนะคะ บอกว่าปนกบให้กินแน่แบบอัน ลูกชายแล้วปนให้กินมันนะแซ่บแซ่บอ้ายเขาปนกบให้กินพี่น้อง อืม เลือกกับเขาวแซ่บๆและพิถีพิถัน อืม แล้วพิถีพิถันทุกขั้นตอนสุบินมันละแซ่บ ข้าวคั่วกะ ต้องคั่วต้องตำเอา
จ้าแม่บ่ได้ซื้อเที่ยวเขาครัว
เราหาแล้วซื้อพริกป่นถึงเหล้ามา ซื้อมากก็บ่เอาเงี้ยเอาซื้อพริกแข็งมาตำคั่วตำเอา แซ่บพี่น้องอ่ะ ทำห้องกินแต่กระแซ่บค่อย กินสองคนแม่ลูกจ้ะมึง <coughs> เสาร์อาทิตย์น้อง ยังออกมาร้านยังออกมา
สอบไปสบายจังสอบ
ไป
ไปโรงเรียน
อีมินบะ
คุณหมูอืม
เอาขึ้นไปใส่บะ
ที่มาแล้วเขาเปล่าป้าสบายนี่
ของเฮาคือบ่ขึ้นแม่ดินบ่ดีบะ
อืม ดินแข็ง
บะ เลือกสิงัวใส่เลยล่ะ ไปซื้อปุ๋ยเม็ดมาใส่บักนาวอยู่ ไปลองออกหน่วย หน่วย แซ่บพี่น้องมา
แซ่บบ่จะไปเก็บมากิน
นะ ยากลูก ยากลูกน้อยจ้ะ แล้วว่าแซ่บกับบ่จักไปเก็บมากินข่อยยากลูกน้อยข่อยพี่น้องเอ้ย
เป็นแก่เบิด
เออปีกายฮาวานก็งามๆเนาะอันนี้บ่ขึ้น
ย้อนเอา ย้อนเอา
หึ
ย้อนหันไปมันขนาด ต้นน้อยอันน้อยมันลุกเบิดละ
ปีกาย ดินมีพัด บ่งาม
ดินแก่นแฮะ
ดินถมเนาะอันดินไถนา
อืม
ดินไถนาปลูกหยังก็งามพี่น้อง ดินกุดถมร่องนะยกร่อง ปลูกหยังกับฮดจังกันนะ บ่งาม น่ะคนขี้งัวใส่บ่ซั่น ขี้งัวปวกเยอะยาย น่ะ ซื้อปุ๋ยเม็ดเนาะ บ่ดัก จังดักต้น เอาดากให้เล่าดากเล่าจังต้นพี่น้อง หน้าแล้วจังตึง ค่ะ
เป็นอย่างว่ามันก็สิมีเมืองคือบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังวะ
จับอะ
อืม
ตักแดด แดดไม่ละเมื่อย
เดี๋ยวเคยตากอยู่
เมื่อยแห้งบะ เออเป็นไม่เมื่อยเนาะยี่มาแล้วไม่เมื่อยพี่น้องระวังมันนะ ฮะเจ้าคือเมื่อย
จ้ะ
เนี่ยมีของหวานเศร้าเมื่อยเลย
ไม่ของบ้าน
ไอ้บะจิจิให้เนี่ย
อืม
ปลาแดกตอนพี่น้อง หกทุ่มสิเขานอนก็เอาเพิ่นลงมาเหี่ยวเพิ่นก็ไปเหี่ยวได้อุ้มเพิ่นลงมาเพิ่นก็ไปเหี่ยวหม้องพุ ไก่อ้ายเพิ่นนอนเพิ่นก็เว้ากำกันล่ะ
อืมขอบอืมเอามาไปประกอบมา
มา สิล้างก่อน
ประกอบเลย
สิล้าง
ประกอบก็ต้องเผาหกอยู่จ้ะ อืมเอาผ่าแงงสีเขียวมาเอาทิ่มเผาไฟเถอะบ่
อืม
เดี๋ยวพาเขาไว้มันจะไปกลาง
ข้างหลัง
อืม แม่ก็ทำไปใส่ แม่เอาไปนะอืมไปกระยาเราแม่เสียเอาไปไปโปกพักนะเด็ดๆนะ
ของข่อยอ่ะ
อืม
ของข่อย ไปแล้ว
จะไปเป็นห้านาทีนะเอาไปทุ่งปก พัก
ต้นใหม่ลูกเคยธุรกิจเป็นอะไร
เบิ่งเอา
อ่า